สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของงานคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ครบรอบ สามสิบสอง ปีค่ะ ที่วัดทับกระดานค่ะ และลูกสาวคนเก่งของเราก็ได้รับเกียรติไปร่วมงานด้วยนะคะ งานนี้บอกเลยนะคะว่าลูกสาวไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ ไปในชุดที่สวยมากๆนะคะ แบบตะโกนสับๆเลยค่ะ คนแห่ขอถ่ายรูปเยอะมาก และเพลงที่น้องโชว์นะคะ ไม้ขันหมาก บอกเลยว่าเป็นเพลงที่อิรายุกิร้องได้ดีมากๆเลยค่ะ ด้วยน้ำเสียงเอื้อนสไตล์หมอลำนะคะ บอกเลยนะคะว่าน้องไม่เป็นสองรองใครจริงๆค่ะ เพลงนี้ขนลุกขนพองมากเลยนะคะ สะกดทุกสายตาทุกคนจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยนะคะ
มีความสุขที่วัดทับกระดานนะครับพี่น้องที่รักและท่านผู้มีเกียรติที่รักทั้งหลายต้องขอบคุณนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเมื่อคืนนี้นำน้องลำไยไหทองคำมาแล้ววันนี้บอสใหญ่ใจดียังส่งศิลปินดาวรุ่งที่กำลังมาแรงยูกิไหทองคำพบแฟนๆณบัดนี้ครับ ปรบมือดังๆสักครั้งให้หลานยูกิครับ
เสียงเขาได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรับรอง จะเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตาน้อง ชะเง้อมองอ้อนา แทบขาด ใจ สวัสดีค่ะ โอ้ผู้มันผู้ไม้ ต้องกลายกลับ มาลาลักแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพันแล ไม่แน่นอนหนึ่งพรรษาลาบวชปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึก สึก มาก่อนทิ้งสลักอะไร ไม่อาวรณ์เหมือนหลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอ ว่ามาเอาไว้ ที่ไรรู้ จะเคียงคู่แน่ สร้างเรือนหอ เหมือนจุดตายในน้ำพลันต้องขอ จะไม่ขอฝันหาเลิกรังไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้วเพียงแนวหลักฐานแต่งงาน เขายิ่งเหมือนย้ายบานเลยไป น้ำตาไหลทวนน้ำช้ำดีต้องอกหัก รักสลาย ต้องอกหักรักสลาย มายิ่งคนอยากหลั่งน้ำตา เหมือนหน้านี้ รอให้หมนมองมัวชั่วชีวิตเหมือนชาตินี้บาป ช้ำใจ ไปนาน
พร้อมใจกันปรบมือดังๆให้กับน้องยูกิไหทองคำ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะน้องยูกิทองคำวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานรำลึก สามสิบสอง ปีถึงราชินีลูกทุ่งแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นปีที่สองแล้วนะคะก็กราบขอบพระคุณไปทางผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสกับน้องยูกิทองคำแล้วก็ทางค่ายไหทองคำคุณพ่อประจักษ์ชัยแล้วก็พี่ลำไยไหทองคำด้วยนะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้มาเจอเจอกับทุกท่านขออนุญาตขับกล่อมอีกสักหนึ่งบทเพลงก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวค่อยเจอเจอกับศิลปินท่านต่อไปค่ะขอบคุณนะคะ เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำแต่เหตุไฉน ใจยังไม่จำว่ารักกัน ให้เจ็บทุกที ปวดมันโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้เรื่องเจ็บกระดี มีทุกปี ลา อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวาพระรามงาม พระรามงามใจ ที่ฉันจำฉัน เจ็บเพราะคนหน้าใส รู้สึกงามสมสังคมข้างไกลแต่น่าเสียดายใจ ทศกัณฐ์ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลย แม่ขอบคุณนายห้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกนะวันนี้เพราะปกตินี่น้องเขาหมอลำประเภทอินดี้
ค่ะ
ทำไมร้องเพลงพุ่มพวงได้เพราะจังเลยลูก
ขอบคุณค่ะเพลงเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่ฝึกร้องตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
อืม อ๋อชอบนะ
ชอบค่ะ
ต้องชื่นชมนายห้างประจักษ์ชัยศิลปินในค่ายไหทองคำมีเยอะมาก
ค่ะ
ถ้าหากว่าไปแสดงที่ไหนใกล้บ้านท่านอย่าลืมติดตามยูกิหรือลำไยแล้วก็อีกหลายๆท่านของไหทองคำ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับปรบมือดังๆให้กับร้านยูกิด้วยฮะ
ยูกินะครับ ชื่อเขา ชื่อเขาดีมากเลยยูกิ
สาวลูกครึ่ง เออที่ในห้างประจักษ์ชัยบอสใหญ่ใจดีทุกๆปีก็จะนำศิลปินมาเช่นนี้ต้องชื่นชมและขอบคุณจริงๆนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและแฟนเพลงที่รักทั้งหลายลำดับต่อไปนี้เป็นนักร้องที่อยู่ในใจของท่านตลอดกาล และโอ้โหเฮงเฮงรวยรวยงวดไหนต่องวดไหนเจ๊เขามาตลอดเลยให้อาภาพรนครสวรรค์และอัมพรแหวนเพชร
น้องร้องเพลงของแม่พุ่มพวงได้ไพเราะมากๆเลยนะคะ ขนาดพิธีกรยังชมน้องไม่หยุดเลยนะคะ ว่าน้องเป็นคนรุ่นใหม่ที่ร้องเพลงสมัยเก่าเพลงหมอลำได้ไพเราะจริงๆนะคะ โดยน้ำเสียงสไตล์การร้องที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ บอกเลยนะคะว่าน้ำเสียงอย่างนี้สไตล์อย่างนี้ไม่มีใครเหมือนจริงๆค่ะ เพราะมากๆเลยนะคะ แอดเองยังขนลุกขนพองเลยนะคะ เวลาที่น้องร้องเพลงอย่างนี้นะคะ ขอขอบพระคุณคลิปดีจากเพจในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำด้วยนะคะ ที่ไลฟ์สดคลิปดีๆต่อใจอย่างนี้มาให้เราได้รับชมนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ